สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาอ่านมังงะเรื่อง สามีที่เกลียดข้าสูญเสียความทรงจำนะคะ เป็น อี พี ที่สองนะคะ เราจะมาต่อ อี พี เป็น อี พี ที่สามอีกทีหนึ่งก็พรุ่งนี้นะคะ ทีโอดอร์ วาเลนติโน ข้าเพียงแค่สงสัยเกี่ยวกับเขาเฉยๆ เพราะข้าไม่แม้แต่จะสามารถเข้าร่วมงานเต้นรำเปิดตัวบุตรสาวของตระกูลได้ ทำให้ข้าไม่มีโอกาสได้พบกับเขาด้วยตัวเอง ตัวตนจริงๆของเขาผู้นั้น ที่ข้าเคยแต่ได้ยินผ่านข่าวลือ จะเป็นอย่างไรกันนะ เขาจะเป็นคนยอดเยี่ยม และดูดีอย่างที่ผู้คนล่ำลือไหมนะ ถ้าแบบนั้น เจ้าคนนั้นสวมใส่อะไรน่ะ <laughs> เขาก็ไม่เหมาะสมกับข้าเข้าไปอีกนะสิ ให้ตาย แต่งตัวนานอะไรขนาดนั้น คิดว่าหน้าแบบเจ้าจะใช้ได้ผลกับผู้ชายทื่อๆอย่างเจ้านั่นงั้นเหรอ มิน่าล่ะ ข้าเพิ่งเข้าใจเหตุผลที่ท่านพ่อใส่ใจการแต่งตัวของข้าวันนี้เป็นพิเศษ ความหมายของท่านคือให้ข้าลิลลี่เอเวอเรตใช้ทุกอย่างที่มีให้เป็นประโยชน์สินะ ช่างน่าสมเพชจริงๆ เป็นไง หลงรักข้าไหม ดูจากท่าทางของเจ้าแล้ว ข้าคงพอใช้ได้อยู่สินะ เจ้าเสียสติไปแล้วหรือไง กลับห้องของเจ้าไปเลยนะ ก็ดีไงมาพูดจาต่ำช้า ท่านพ่อให้ข้าไปอยู่ในสวน แต่งชุดพันนี้ไปเจอกับเจ้านั่นเพื่ออะไร ถ้าเจ้าไม่ชอบการที่ข้าใส่ชุดแบบนี้ไปเจอคนคนนั้น เจ้าก็ลองไปโน้มน้าวท่านพ่อดูสิ ข้าน่าจะใส่เสื้อคลุมไหล่ออกมาด้วย ท่านพ่อคิดว่าคนคนนั้นเห็นใบหน้าอย่างข้าแล้ว จะลุ่มหลงจริงๆอย่างนั้นเหรอ เลยงั้นเหรอครับ ข้าคิดว่าท่านควรพักสักหน่อย ทีโอดอร์ วาเลนติโน เดยุควาเลนติโน คู่หมั้นของข้า ข้าพักพอแล้ว ข้าจะไปที่นอร์ทพาร์ตอนนี้เลย คาเมน เจ้าก็ตามข้ามาด้วย ครับ ท่านผู้นำ ทำไมเหมือนเขากำลังมองข้า อ๋อ เพราะการแต่งตัวของข้าสินะ ไม่หนาวหรอครับ ค่ะ ผมสีขาวประกายเงิน ในตาสีเขียวมะกอก ลิลลี่เอเวอเรตต์ แต่งตัวแบบนี้ดูจะไม่เหมาะกับการออกมาเดินเล่นนะครับ ไปกันเถอะ คาเมน ครับ ยินดีด้วยล่ะ ลิลลี่ เอเวอเรตต์ ในที่สุดเจ้าก็ได้รับการสู่ขอจากเดยุคแล้วสินะ ดูท่าแผนการของเจ้ากับท่านพ่อได้ผลดีล่ะสิ ถึงเจ้านั่นอาจจะบีบคอเจ้าตั้งแต่คืนเข้าห้องหอก็เถอะ อย่างที่ข้าคาดคิดไว้ ท่านพ่อเอาเรื่องการสมรสกับข้ามาบีบบังคับธีโอดอร์ วาเลนติโน จักรพรรดิองค์ปัจจุบันไม่หลงเหลืออำนาจที่จะสามารถควบคุมสังคมของชนชั้นสูงอีกต่อไป อีกทั้งเดลาคัวและอัลบินิชที่พอจะมีอำนาจในการช่วยเหลือได้ ต่างก็ตกอยู่ในอำนาจของท่านพ่อ เพราะงั้นธีโอดอร์จึงไร้ทางเลือกอื่น เดยุคเองก็ตัดสินใจแล้วว่าการแต่งงานกับเจ้าโดยเร็วที่สุดและยอมรับความช่วยเหลือจากเอเวอเรตต์เป็นทางเลือกที่ดีกว่าปล่อยให้แดนเหนือถูกเผาทำลายจนสิ้นซาก ธีโอดอร์ วาเลนติโนอยู่ดีๆก็รู้สึกสงสารเจ้านั่นขึ้นมาเลยแฮะ ดันต้องมาแต่งงานกับคนอย่างเจ้าเพื่อปกป้องดินแดนซะได้ แต่ว่าเจ้านั่นยอมทำตามที่ท่านพ่อต้องการโดยไม่ขัดขืนเลยงั้นเหรอ หากทำให้สถานการณ์มั่นคงได้แล้ว หลังได้อำนาจคืนมาเจ้านั่นคงกำจัดเจ้าเป็นคนแรก วันหนึ่งเจ้าอาจจะตายไปอย่างไร้ร่องรอยก็ได้ ไม่หนาวเหรอครับ เจ้ามาอ้อนวอนข้าไม่ดีกว่าหรือไง เจ้าพูดเรื่อง อย่ามาทำตัวอดเก่งไร้เดียงสา ข้าบอกให้อ้อนวอนข้าไงว่าไม่อยากยอมรับการแต่งงานน่ะ ข้าบอกให้เจ้าอ้อนวอนข้าให้ช่วยชีวิตเจ้าที่ไม่อยากตายอย่างสูญเปล่าไงล่ะ เฮสเซน เอเวอเรตต์ ปล่อยมือแล้วออกไปซะ เกิดอะไรขึ้นกับท่านพี่คนเก่งเนี่ย อ๋อ ดูท่าทางคงจะมาใส่เชือกคล้องคอให้เจ้าโง่เง่านี่สินะครับ ข้ามีเรื่องสำคัญต้องคุยกับลิลลี่ เจ้าออกไปได้แล้ว ทำไมล่ะ ก็แค่พูดมาตอนข้าอยู่ด้วยสิ จำเป็นต้องให้ข้าลากเจ้าออกไปด้วยเหรอ ออกไปตอนที่ข้าพูดดีๆด้วยซะ เฮสเซน ข้าขอฟังด้วยไงว่าท่านมีเรื่องอะไรจะคุยกับเจ้าตัวประหลาดนั่นกันแน่ถึงได้มาเอะอะถึงที่นี่ ทำไมล่ะ ไม่ได้เหรอ คงมีเรื่องแทงใจดำอะไรจะพูดอย่างนั้นล่ะสิ ออกไปตอนที่ข้ายังพูดด้วยดีๆ เจ้าฝากไว้ก่อนเถอะ ลิลลี่ วาเลนติโน ค่ะ ท่านพี่ ถึงข้าจะไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวเจ้า แต่เจ้าจงพยายามทำให้ธีโอดอร์ วาเลนติโนหลงใหลเจ้าให้ได้ หากจะให้เจ้านั่นยอมศิโรราบต่อตระกูลเอเวอเรตต์โดยสมบูรณ์แบบล่ะก็ บทบาทของเจ้าสำคัญมาก ข้าจะจำไว้ค่ะ และจงอย่าลืมนะ ลิลลี่ ต่อให้แต่งงานกับเจ้านั่นไป เจ้าก็คงเป็นของข้า ลิลลี่ เอเวอเรตต์ จนกว่าชีวิตของเจ้าจะหาไม่ ไม่สิ ต่อให้เจ้าสิ้นชีพไปแล้ว เจ้าก็คือคนของเอเวอเรตต์ อย่าลืมล่ะ ข้าจะไม่มีวันลืม ใช่แล้ว เด็กดี ถ้างั้นราตรีสวัสดิ์นะ ลิลลี่ เอเวอเรตต์ ตอนที่ข้าใจเต้นตอนเห็นธีโอดอร์ที่สวนวันนั้น ก็แค่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นชั่วครู่เท่านั้นแหละ ข้าไม่คาดหวังความอ่อนหวานในคืนแรกอยู่แล้ว